ครับผมบอสนะครับจาก PB รถบ้านเกรด A by PB Used Car นะครับวันนี้มาเจอผมก็ต้องรู้สิครับวันนี้ผมลดราคาโดราคาดีจับต้องได้ไหมล่ะครับวันนี้เป็นคิวของตัว โหไม่อยากบอกเลยเป็นตัว Isuzu นะครับเป็นซูเปอร์นะครับผมแพลตินัมนะครับผมและตัวนี้นะครับเป็นตัว 3,000 ออโต้ตัวท็อปสุด VGS มีระบบ Navigator ด้วยเป็นปี 2010 ออโต้กระบะออโต้นะครับผมหายากอยู่แล้วยิ่งเป็นตัวท็อป VGS Navi ด้วยหาโคตรยากเลยสีขาวด้วย โอ้โหผมบอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดแล้วคันนี้นะครับสวยมากสวยไม่พอซื้อสดไม่มีแวตเพราะเป็นรถบ้านด้วยอยากรู้ใช่ไหมครับว่าสภาพเป็นไงบ้างมาผมพาไปดูเลยครับ คันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรูระบายเรียกว่ารูเอาอากาศเข้าไปในเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยให้เพิ่มแรงม้ามากขึ้นตัวนี้นะครับสีขาวไม่ใช่สีขาวธรรมดาด้วยครับเป็นสีขาวมุกนะครับเห็นใกล้ๆหูเป็นเหลือบยิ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 บสวยเลยมีไฟตัดหมอกครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับทะเบียนเนี่ยครับเป็นชลบุรีแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ไม่มีปัญหากระจังหน้าโครเมียมนะครับ โอ้โหสวยอะคือคันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปสวยมากนี่กุญแจ เป็นกุญแจรีโมทด้วยนั่นนี้ครับผมล้อนี่ขอบอกยางเนี่ยโอ้โหอีกยาวไกลเหลือเกิน ขอบอกเลยยางอีกยาวไกลยางยังใช้ได้อยู่อีกเยอะครับผมบอกได้เลยนะครับคันนี้ตัวนี้แม็ก16นะครับผมด้านนี้ Isuzu ของเขาเลยกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับผมบันไดข้าง แน่นหนาเฉียบ บอกได้เลยโป่งคิ้วข้างครับผมด้านนี้คือเอกลักษณ์ของตัวเนี่ยครับ Highlander เนี่ยตัวเนี้ยเป็น Super Platinum เนี่ยเป็นตัวยกสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอารถเนี่ยเอาไว้ใช้ขนของลุยไร่ลุยน้ำท่วม ออโต้ด้วยใครขับก็ได้ผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้คันนี้เลยครับผมซึ่งคันนี้ผมทำราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ที่ 49,000 บาท ยังไม่พอครับมาจาก YouTube ลดอีก10,000เหลือที่ 399,000 ยังอีกครับมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ตังเมื่อไหร่โชว์รูมมีต่างหาก ยังไม่จบครับมีแถมบริการรถเฉยเฟอมีแถมบริการรถเฉยฟรี1ปีเต็มลูกค้างงแล้วฉุกเฉินมันคืออะไรก็อย่างนี้ครับกรณีที่น้ำมันเราหมดเขาวิ่งไปเติมให้กุญแจลืมในรถเข้าไปบริการให้รถมีปัญหาเข้าไปยกให้ ที่ผมพูดได้หมายถึงทั่วประเทศนะครับซึ่งผมแถมให้มีเฉพาะแค่ PB ที่เดียวเท่านั้นเองและตัวนี้โปรโมชั่นฟรีดาวด้วยอ่ะ โหอะไรจะขนาดนั้นมาดูภาพต่อดีกว่า มีกล้องถ่ายเนี่ยมีกล้องมองหลังด้านนี้นะครับนี่เลยที่เปิดประตูนี่ ปึ๊บ ไลเนอร์นี่โหผมว่าเขาคงไม่เคยใช้อะไรเท่าไหร่เลยเนี่ย แบบไม่มีรอยอะไรทั้งเลยสีเสือนี่โหสวยมากผมบอกคันนี้บอกว่าสีสวยและเนี่ยสภาพเนี่ยมาใกล้ๆนี่ครับผมนี่ครับน็อตนี่ครับทางฝั่งข้างๆเห็นไหมครับนี่ครับสภาพเดิมหมดเลยครับผม กิ๊บเลยครับผม คือถ้าเราเอาสภาพสวยคันนี้ส่งประกวดได้ผมขอบอกเลยสีเนี่ยผมว่ามันมีเก็บมาบ้างนะแต่ไม่ใช่สีจากชนนะครับน่าจะเป็นริ้วรอยปกติทั่วไปกันชนท้ายมีครบไฟท้ายสวย โอเคเลย ผมว่าคันนี้ ผ่านผ่านผ่านคือผมขับคันนี้มานะครับช่วงลงช่วงล่างไม่มีกอกแกกไม่มีอะไรเลยคันนี้ผมว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ หัวใจสำคัญของรถเนี่ยแน่นอน ไม่ใช่แค่สภาพหรอกครับมันคือเครื่องยนต์ แล้วก็เสน่ห์ของมันคันนี้เสน่ห์ได้อยู่แล้วแหละส่วนห้องเครื่องเรามาดูกันดีกว่าครับอะไรมันคือขุมกำลังของเขานี่ครับ คือตัวนี้เลย ขุมกำลังเขา ISUZU VGS Turbo Intercooler ด้วยด้านนี้ โอ้โห แรงทนถึก Isuzu เขาทำมาอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ ถ้าต้องการเครื่องดีเซลประหยัดประหยัดแล้วก็ทนถึกๆนะครับ คันนี้3,000 ออโต้ด้วย และนี่ครับ อย่างที่บอกครับ ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยครับ สภาพเดิมๆเลยครับผมขอบอกเลย ไม่มีครับ ไม่มีเกาะแกะ ไม่มีกวนใจ ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรครับ คือตัวนี้ผมว่านะครับ ถ้าเราไว้ใช้งานเนี่ยผมโอเคราคามันถูกด้วยแหละ มีกันหัวกันความร้อน เพราะว่าคันนี้399 กระบะไม่ถึง 400,000 ผมว่ามันน่าใช้มากเลยนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทให้ดูรถเลย เฉียบ มาดูด้านในดีกว่า นี่ครับ ด้านใน ขอบอกเลยว่าประตูเนี่ยเปิดมาได้กว้างขวางมากครับ เบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดสามารถควบคุมจากด้านนี้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกหรือพับกระจกไฟฟ้าจากด้านนี้ทำทุกอย่างได้หมดเลย เบาะหนังนะครับผม แล้วก็มีเมทัลลิกนิดหน่อยเลย บันไดข้าง scuff plate พร้อม วิ่งมาแค่ประมาณ180,000เองอะโอเคเลย ดีเลยอะนี่ครับผมมีระบบ navi นี่นำทางด้วยนี่ มี map ด้วยมี navigator ด้วยอะแอร์เย็นครับผม มีถุงลมนิรภัยนะครับผม2ที่มี Airbag ABS พร้อมเลยครับผมพวงมาลัยหนังจับสบาย ผมสูง177หนักประมาณ80นะครับไอ้ยโทษ78 นั่งสบายครับหัวไม่ติด โอเคเลย แอร์เย็นครับผม เกียร์อัตโนมัติ โอเคเลยครับผม4 speed สบาย มีระบบ power ใส่ DVD ความบันเทิงในรถเนี่ยพร้อม อันนี้ไม่มีกระจกส่อง อันนี้มีกระจกส่อง โอเค มีนี่ครับผม กล่องใส่แว่นตาด้วย ไฟส่องแผนที่อ๋อโอเคเลยอะทุกอย่างครบ คันนี้ขอบอกเลยครับผม นั่งสบายครับผมบอกเลยครับ ถ้าเราขับเอาไว้เนี่ย เอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือในเมือง ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยเพราะมันออโต้ เดี๋ยวผมด้านหลังให้ดูนะครับว่ามันกว้างขนาดไหน หน้าสบายและหลังต้องสบายด้วย อ่ะ โอ้โอเคอ่ะ คือเมื่อกี้ผมเลื่อนไปแล้วเสร็จปุ๊บจะมีที่เหลืออยู่เนี่ย ซึ่งมันบ่งบอกอะไรแม่มันบ่งบอกว่านั่งหลังก็สบาย 5 คนนั่งได้แน่นอน confirm ชัวร์นั่งสบาย แอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้ผมว่าได้เลย แล้วก็สภาพไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะครับผม ซึ่งคันนี้ผมว่าจริงๆ ควรค่าการโดน ยังไงคันนี้นะครับผมขอฝากไว้เลยนะครับผมเหลือคันสุดท้ายเป็นออโต้4ประตูนะในโชว์รูมนะครับผมยังไงรีบมานะครับเพราะรถบ้าน ถ้าชอบคันนี้นะครับผมโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติ่งๆด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป รถผมจอดอยู่ติดกับซอยรามคำแหง159 บนถนนสุขาภิบาล 3 นะครับ เปิดทุกวันเลยรามคำแหง109มานิดเดียวเห็นชมเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A ติดถนนใหญ่เลยครับผมหาง่ายถ้าไม่เจอไงโทรมาหาได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ยังไงคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ